สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับหน่วยที่ 5 ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เรื่องที่ 1 ตามองเห็นนะคะ ตาหรือภาษาอังกฤษคือ eye เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายที่ใช้ในการมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆลองหลับตา หรือปิดไฟ ปิดม่าน แล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรคะ ใช่ค่ะ เด็กๆจะรู้สึกมืด มองไม่เห็น เวลาเดินไปไหนก็จะลำบาก หรือทำกิจกรรมใดๆก็จะไม่สะดวกนะคะ แต่ถ้าเด็กๆลืมตาขึ้น เปิดไฟ เปิดม่าน เด็กๆก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ และก็ทำกิจกรรมต่างๆสะดวกขึ้นนะคะ ตาของคนเรามีลักษณะที่แตกต่างกัน ก็คือตาตี่ ก็คือตาเล็ก ไม่มีสองชั้นนะคะ แล้วก็ตาโต ดวงตาโต มีสองชั้นนะคะ สำหรับการดูแลรักษาดวงตานะคะ เมื่อมีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกเข้าในลูกตานะคะ เด็กๆไม่ควรใช้มือขยี้ตานะคะ เด็กๆควรล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะคะ และไม่นำไม้หรือของแข็งไปทิ่มตานะคะ เพราะจะทำให้เราตาบอดได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาทำใบงานและการบ้านนะคะ หน่วยที่ 5 ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เรื่องที่ 1 ซึ่งวันนี้มีการบ้านในเล่มร่องรอย 1 หน้า แล้วก็มีใบงาน 2 แผ่นนะคะ ค่ะ สำหรับการบ้านเล่มร่องรอยหน้าที่ 33 เรื่องที่ 1 ตามองเห็นนะคะ เด็กๆดูภาพข้างบนสิคะ และก็เด็กๆก็กากบาททับอักษรตัว J พิมพ์เล็กนะคะ ซึ่งซ่อนอยู่ในภาพจำนวนทั้งหมด 5 ตัวนะคะ และเด็กๆก็มาเขียนตามรอยประอักษรตัว J ให้สวยงามนะคะ ใบงานเรื่องที่ 1 ตามองเห็น หน้าที่ 13 นะคะ เด็กๆดูภาพด้านล่างที่เป็นภาพบอลลูนและก็ภาพลูกศรนะคะ ให้เด็กๆพับและตัดกระดาษชุดที่ 1 นะคะ และก็ชุดที่ 2 นะคะ ตามเส้นสีแดงนะคะ จากนั้นเด็กก็คลี่ออกมา และเด็กก็นำนะคะ บอลลูนและก็ลูกศรไปติดทับบนภาพในชุด A และ B ให้สวยงามนะคะ สำหรับใบงานนะคะ เรื่องที่ 1 ตามองเห็นหน้าที่ 14 นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยปะนะคะ พยัญชนะผอผึ้ง เสร็จแล้วให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ พยัญชนะ กับสระนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในใบไม้และดอกไม้ เช่นนะคะผอผึ้งโยงไปหาสระอุนะคะ แล้วก็โยงไปหาผออุผุนะคะ ค่ะสำหรับใบงานและการบ้านเรื่องที่ 1 ตามองเห็นก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆลงมือทำการบ้านและใบงานได้เลยค่ะ